สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเรื่องเมาส์ก่อนเข้านอน EP 4 วันนี้มาในลุคของแซนตี้สาว พอใส่หมวกอันนี้ปุ๊บ อีผักบุ้งเหมือนอินเดียแดง <laughs> โอ้ แล้วนี่วันนี้มาแบบหน้าสดไร้มนทินแมวเหมียว เนื่องจากว่าคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ คุณผู้ชมก็ชอบแซว ไม่รู้ชาติที่แล้วเป็นคนแต่งเพลงอีแซวหรือเปล่า เวลาแต่งหน้าดิฉันใส่ขนตาก็จะแซวละ ขาแมงสาบ กันศาสตร์เอยปีกค้างคาวเอยพอดิฉันทาลิปแบบ feel อ้ำพัชราภาข้างนอกสีอ่อนแล้วข้างในก็เป็นแดงๆ ก็แซวว่าดิฉันไปเคี้ยวหมากเอยป่วยเอยโดนตบเลือดกลบปาก วันนี้ก็เลยมาแบบหน้าเพียวๆเลยค่ะ สดกว่านี้ก็คือลอกหนังกำพร้าโชว์กันแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะในระหว่างที่เมาส์ดิฉันก็จะโต้ยสครับของ MAKHAMTHAI นะคะ ได้ทั้งสครับหน้าแล้วก็พอกผิวในกระปุกเดียวกันเลยค่ะ เก็บผมให้เรียบร้อยก่อนโพคาฮอนทัส แล้วก็โต้ยไปเลยนะ ข้างเคอของดิฉันนะคะ ก็จะมีพวกจุดด่างดำรอยแดงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยฌาปนกิจรอยดำรอยแดงค่ะ เม็ด bead เขาเนี่ยไม่บาดหน้า เพราะเม็ดสครับทำมาจากเปลือกเมล็ดวอลนัทและซังข้าวโพด เชื่อไหมล่ะว่าซังข้าวโพดดูสิหน้าเหลืองเลย <laughs> บางคนอ่ะเวลาขัดหน้าแล้วหน้าแห้ง แต่อันนี้มีส่วนผสมของอะโวคาโด แตงกวา อะโลเวล่าก็จะช่วยทำให้ผิวนั้นจุ่มจืนค่ะ ขัดเบาๆ ขัดเสร็จก็พอกเอาไว้นี่ ใต้ตาที่ดำๆเนี่ย เกิดจากการเสียสละเพื่อมวลมนุษยชาติในการเสือกเรื่องชาวบ้านนะคะ อดตาหลับขับตานอน มาระหว่างพอกหน้าไปเราก็จะเมาส์ไปนะคะ พ่อเราน่ะเขาเป็นเบาหวานเนาะโรคประจำตัวของวัยเก๋าพอเป็นเบาหวานแล้วก็จะได้ของแถมมาเป็นเซตเลย ความดันเป็นแผลอะไรก็หายยากแล้วมีหนำซ้ำเบาหวานก็ขึ้นตาค่ะ พ่อเราก็เริ่มตามัวนะคะ ตอนที่เรากลับไทยเราก็เคยพาพ่อไปหาหมอนะเขาก็ทำทุกวิถีทางค่ะ ให้เขากลับมามองเห็นได้ตาใสแจ๋วเดี๋ยวก็ไปตรวจความดันตา ไปลอกกระจกตา ไปผ่าตาก็ไปนะ แล้วเวลาคนผ่าตานะคะ ผ่าสดนะไม่ได้ให้ยาสลบนะคะ ปัจจุบันนี้พ่อเราก็คือเล่นไลน์ได้นะคะ สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยค่ะ เราน่ะได้ไปดูรายการหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นคนตาบอด ฟังแล้วแบบโมโหแบบปี๊ดแบบกำหมัดแน่นเลยนะ อะไรของมึงเนี่ย พ่อกูแบบทำยังไงก็ได้ให้ตากลับมาเป็นปกติอ่ะ แต่อีเนี่ยบอกว่าอยากเป็นคนตาบอด เขาบอกว่าเขามีความใฝ่ฝันนี้มาตั้งแต่ 6 ขวบแล้วค่ะเด็กปกติเวลาเล่นก็จะขุดดินขุดทรายกระโดดเชือกหมากเก็บ แต่อีนี่เล่นเป็นคนตาบอด จะชอบหลับตาแล้วก็เดินลองเดินลองคลำไปสิฉันจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่าฉันจะเดินไปหยิบจานข้าวฉันหยิบได้หรือเปล่าฉันกินข้าวโดยมองไม่เห็นเนี่ยทำได้หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไป search ในอินเทอร์เน็ต เจอมีกลุ่มชื่อว่าพวกเราจะแกล้งเป็นคนตาบอดก็เข้าไปในเว็บบอร์ดนี้แล้วก็ enjoy สนุกสนานได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์พอยิ่งโตขึ้นอ่ะความฝันที่จะเป็นคนตาบอดมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะเขาก็เลยไปปรึกษาจิตแพทย์ จิตแพทย์บอกว่าเขาเป็นโรคชื่อว่า BIID โรคนี้คือคนที่ไม่ชอบอวัยวะของตัวเอง ซึ่งอวัยวะนั้นไม่ได้พิการไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาบอกว่าโรคนี้ส่วนมากจะเป็นแขนกับขาซะส่วนมาก ไม่ชอบขาตัวเองเลยอยากจะตัดมันทิ้ง ไม่ชอบแขนตัวเองเลยอยากจะตัดมันทิ้ง แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นที่ตา เขาก็เลยคิดว่าฉันจะทำยังไงดีให้ดิฉันอะตาบอดโดยทุกข์ทรมานน้อยที่สุด ตอนแรกอะกะว่าจะลุยเอง ก็จะไปเอาโซดาไฟค่ะ แต่ก็รู้มาว่าโซดาไฟเนี่ยพอหยดเข้าตาแล้วอะทุกข์ทรมานมาก ไม่ไหว ไม่อยากทรมาน อยากตาบอดแต่ไม่อยากทรมานทำไงดี มึงน่าจะไปดีลกับพระเจ้าตั้งแต่เขาสร้างมึงอะว่าแบบขอไม่ต้องเอาดวงตาใส่มาให้หนูได้ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ก็ไป search เจอหมอที่เขาสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ ก็ไปคุยค่ะ หมอจิตแพทย์ก็บอกว่าโอเค ผมจะทำการคุยกับคุณเป็นเวลา2อาทิตย์เหมือนทำการทดสอบอะเพื่อให้มั่นใจว่าคุณอะต้องการที่จะตาบอดจริงๆ แล้วถ้าเกิดผลมันออกมาว่าคุณอะต้องการที่จะตาบอดจริงๆ ผมก็จะช่วยให้คุณตาบอด ว่าสั้นหมอก็ทำการสอบถามทำแบบทดสอบ feel เหมือนสาวประเภท2ที่อยากจะแปลงเพศอะค่ะหมอเขาก็จะให้ทำแบบทดสอบจิตวิทยาฉันใดก็ฉันนั้นค่ะคุณหมอทำแบบทดสอบจิตวิทยากับนางพูดคุยกับนางแล้วก็อนุญาตให้นางเป็นคนตาบอดได้โดยคุณหมอน่ะไปเอาน้ำยาล้างท่อมาต่อไปนี้ผมจะหยอดน้ำยาล้างท่อใส่ไปที่ตาคุณแล้วนะจิตแพทย์ก็หยดน้ำยาล้างท่อใส่ไปในตาของหล่อนข้างละ2หยดซึ่งในระหว่างเนี้ยนางก็บอกว่าคิดในใจแบบฉันกำลังจะเป็นคนตาบอดทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีฉันต้องสำเร็จฉันต้องสมหวังมึงคิดว่ามึงเป็นนาง12หรอมึงอยากตาบอดมึงอยากเป็นนางเอกวรรณคดีไทยหรอ คืออะไรอะถ้าให้เราเดาแบบชาวบ้านอย่างเราไม่มีความรู้ด้านจิตวิทยานะคะเดาก็คิดว่าเขาอาจจะเคยประสบพบเจอเหตุการณ์อะไรในครอบครัวที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากมองเห็นภาพนี้อยากหลับตาถ้าฉันตาบอดฉันคงไม่ต้องรับรู้อะไรนี่พยายามตีความให้เป็นแง่บวกที่สุดแล้วนะคุณหมอแหมกูไม่อยากจะเรียกว่าหมอเลยกระดากปากแม่งเรียกว่าพระรถสิทธิ์ได้ไหมเป็นคนที่ควักลูกตานาง12อ่ะพอเขาหยดน้ำยาล้างท่อไปแล้วเขาก็บอกว่ามันร้อนแล้วก็เริ่มรู้สึกทุรนทุรายน้ำตาไหลแล้วหมอก็นั่งอยู่ข้างๆกุมมือให้กำลังใจเป็นเวลา30นาทีแล้วหมอก็ค่อยโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับไป จากนั้นนางก็สลบไปตื่นขึ้นมามีผ้าก๊อซแปะที่ตาแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากนี่แหละคือชีวิตใหม่ของฉัน My body is my choice ร่างกายของฉันฉันอยากจะทำอะไรกับมันก็ได้ปรากฏว่าพอแผลแห้งแล้วเขาเปิดตาปั๊บนางตกใจว่าสามารถกลับมามองได้เห็นเหมือนอย่างเดิมอยากจะลุกขึ้นไปด่าหมอที่ทำการรักษาจ้ะมึงรักษากูยังไงให้ตากูไม่บอด นางบอกว่านางเศร้าเสียใจมากตอนนั้นค่ะ ต่อมาดวงตาของเขาอ่ะมันก็ค่อยๆฝ้าฝ้าจนในที่สุดผ่านไป6เดือนก็บอดสนิทสมดั่งความปรารถนาเขาบอกว่าเขาดีใจมากๆเลยค่ะจากนั้นเธอก็ได้ไปออกรายการชื่อรายการว่าฝันที่เป็นจริงเอ้ย
รายการคุณหมอรอบรู้ The Doctors เป็นรายการทอล์กโชว์ที่ให้คำแนะนำทางการแพทย์
เธอก็ได้ไปออกในรายการนี้นะคะ เขาก็พาไปคุยกับหมอตาก่อน จักษุแพทย์ได้ตรวจตาของเธอแล้วก็บอกเลยว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก เพราะว่าตาข้างหนึ่งมันเสียหายจนต้องควักออกไป ส่วนตาอีกข้างหนึ่งก็คือได้รับการเผาไหม้จนคือทำอะไรไม่ได้ คือบอดสนิทอ่ะ หมอเขาก็ถามเธอว่ารู้สึกเสียใจบ้างไหม เธอก็บอกว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปไม่รู้สึกเสียใจเลย ไม่ผิดหวังเลยแต่มีสิ่งเดียวที่เสียใจนั้นก็คือครอบครัวรับไม่ได้ตีตัวออกห่างแล้วก็โกรธตัวของเธอแล้วนางก็ร้องไห้แล้วหมอก็ทำหน้าแบบ เอ๊ะ กูต้องปลอบมันดีไหมแล้วกูจะปลอบมันว่ายังไงดีสีหน้าหมอคือแบบอีทางเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยสิ่งหนึ่งที่เราแปลกใจคือตอนที่นางเล่าเรื่องจิตแพทย์ที่หยอดน้ำยาล้างท่อใส่ตาของนางนะหมอเขาไม่ได้พูดว่าหมอคนนี้นี่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายต้องเอาตำรวจไปจับเขาไม่ได้พูดคำนี้คือเขาไม่ได้พูดคำว่าผิดกฎหมายเขาก็พูดแค่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเลยมันน่าจะมีวิธีอื่นที่รักษาได้ดีกว่านี้อย่างเช่นบำบัดทางด้านจิตแต่ก็ไม่ได้พูดคำว่าผิดกฎหมายออกมา มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าหรือว่าการที่จิตแพทย์ทำแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าที่ต่างประเทศอะอย่างเช่นการทำแท้งเสรี ก็มีมานาน 10-20 ปีแล้วเนาะหรือการการุญยฆาตก็คือการคอตตโดยสมัครใจโดยให้หมอเป็นคนทำให้เนี่ยก็มีมานานแล้ว My body is my choice อันนี้ก็น่าจะคือกันหรือเปล่าเพราะว่าสงสัยว่าทำไมหมอเขาถึงไม่พูดคำว่าผิดกฎหมายออกมาก็เป็นไปได้ว่ารัฐที่นางอยู่ในประเทศอเมริกาสิ่งนี้อาจจะไม่ผิดกฎหมาย เมื่อได้มาเป็นคนพิการคุณก็จะได้รับสวัสดิการได้รับเงินช่วยเหลือค่าบ้านค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆบางทีก็จะมีส่วนลดให้กับคนพิการเนาะผู้ชมรายการก็คอมเมนต์ว่านางเป็นคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับสวัสดิการคนพิการเลยพอกลายเป็นคนตาบอดแล้วทางรัฐบาลอะเนาะเขาก็จะมีให้ไปฝึกอ่านอักษรเบลมีให้ไปฝึกเรียนการใช้ไม้เท้าเขาก็ต้องมีคอร์สต่างๆเพื่อให้เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะนางรู้สึกตื่นเต้นวันนี้จะได้ไปเรียนคอร์สการใช้ไม้เท้าแล้วปัดซ้ายปัดขวายังไง
ไอ้ที่ซักซ้อมเป็นคนตาบอดมาตั้งแต่6 ขวบ วันนี้ก็ได้ใช้แล้ว
กูแบบเบิร์ดคำซีวาวไม่รู้จะพูดยังไงอะมีให้ไปพบหมอเข้ารับการรักษาดวงตาแต่สำหรับเคสนางอะคงไม่จำเป็นหรอกมั้งเพราะว่า ไม่ได้อยากจะหายดีเนาะแล้วปัจจุบันนะจ๊ะนางมีแฟนนะคะ แฟนอะรับได้ในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็คอยช่วยเหลือ คอยเดินจูงไปไหนมาไหน จะนั่งก็ดึงเก้าอี้ให้นั่ง แล้วนางอะก็อยู่ในกลุ่ม community ของคนตาบอด ซึ่งก็มีคนตาบอดที่รับนางเข้ามาเป็นเพื่อน เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากเลยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอสามารถเป็น inspiration ให้กับใครหลาย ๆ คนได้เลยนะ ที่อยากจะเป็นตัวของตัวเอง กูแบบดูแล้วกูทั้งโมโหทั้งงงทั้งโอ๊ยแบบนั่นแหละค่ะ เรื่องนี้ที่เราไปดูมาก็เลยเอามาเมาส์เล่าสู่กันฟัง จะได้โมโหไปด้วยกันนะคะ มีเพื่อนโมโหอ่ะเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์เรื่องต่อไปกันค่ะ
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ตอนนี้เหมือนลงหน้าทองเลยอะ
รูขุมขนที่กว้างใหญ่ดุจดั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะแคบลงเหลือเพียงแค่คลองแสนแสบค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรไปอุดไปตันแล้วค่ะ
หน้านุ่มมาก โอ้นี่คลิปนี้ไม่ได้ใช้ไฟวงนะจ๊ะ
เดี๋ยวแสงมืดๆสว่างๆก็แล้วแต่แสงสุริยันและจันทรานะคะ เราจะต้องรีบเติมเซรั่มเข้าไปปึ้ง เพื่อไม่อยากจะให้หน้าตานั้นทรยศกับอายุนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เซรั่มว่านหางจระเข้ของแบรนด์MAKHAMTHAIค่ะ และเนื้อเซรั่มเนี่ยเข้มข้นนะคะ ไม่ไหลตามซอกนิ้วค่ะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดความแห้งความหยาบกร้าน สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะ ผักบุ้งใส่ลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ทั้ง2ผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เมื่อกล่าวถึงเทศกาลคริสต์มาส เจ้าแม่เพลงคริสต์มาส ตัวแทนแห่งซานตาคลอสนั่นก็คือมาราย แครีหรือที่แฟนคลับชาวไทยเรียกนางว่าแม่มารายมัมหมี แม่หมี เพลงดังทุกสิ้นปี นั่นก็คือทุกๆเดือนธันวาคมในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ก็จะต้องเปิดเพลง All I want for Christmas is you ดิฉันต้องร้องทับเสียงของแม่มารายนะคะ เพราะว่าดิฉันมีความสามารถในการร้องหลบลิขสิทธิ์ค่ะ นั่นแหละค่ะทุกๆ ปลายปีนางก็จะได้รับเงินบำนาญจาก YouTube เพราะว่าผู้คนก็จะเล่นเพลงของนางเล่นแล้วเล่นอีกวนซ้ำไปอย่างนี้
วิทยุนะคะ เปิดเพลงแม่มารายตลอด เปลี่ยนไปสถานีไหนก็เจอแต่เพลงนี้นะคะ มาราย แครี่แม่ทุกสถาบัน
ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์คือการหวีดเสมือนว่ากินลูกแก้วเป็นอาหาร แค่ยืนไอใส่ไมค์ <coughs> เสียงก็เพราะแล้วอะ
นอกจากเสียงเพราะนะคะ นิสัยของนางก็ยังเป็นเอกลักษณ์อีกค่ะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะ คือนางเนี่ยก็จะได้ขึ้นชื่อเรื่องความตรงไปตรงมา มีอะไรก็คือพูดกลางเวทีเลย อย่างเนี้ยค่ะ มีงานเขาดาวที่นิวยอร์ก
มาราย แครี่ก็จะต้องขึ้นไปร้องเพลงค่ะ ก็เปิดตัวมาอย่างสวยงาม ก็ร้องท่อนแรก จากนั้นสีหน้าเริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็เริ่มแบบจับขยับที่หูขยับที่เสื้อ แล้วมารายก็พูดว่า in ear monitor มีปัญหา
Put these monitors on, please.
In ear monitor คืออะไร คือเราน่ะก็สังเกตนะว่าเวลาศิลปินเขาเล่นเล่นดนตรีร้องเพลงกันน่ะเขาก็จะมีหูฟังอยู่ที่หูเขา เราก็สงสัยนะว่าเอ๊ะเขาฟังอะไรวะ อีแก้วอีคำอย่างดิฉันก็คิดว่าอ๋อเขาคงจะรับฟังคำบัญชาจากหลังเวทีว่าต่อไปเพลงนี้นะมีคนจอดรถขวางช่วยประกาศให้เขาขยับรถหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ค่ะเราได้เห็นข่าวนักร้องไทยขึ้นไปร้องเพลงแล้วปรากฏว่าเสียงเพี้ยนมาก
บางทีเธอจะยอม สักหน่อย แต่อย่าไปคิดอะไร อย่างนู้น
แล้วเราก็แปลกใจเฮ้ยปกติวงนี้เขาเสียงดีกันนี่หว่าทำไมคอนเสิร์ตนี้ร้องเพี้ยน นั่นก็คือ in ear monitor มีปัญหาทำให้เขาไม่สามารถได้ยินเสียงร้องของตนเอง เห็นใจเด็กๆนะ จากร้องเพลงจะกลายเป็นร้องไห้แล้วอะนี่น้องขนมปังก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ก็คือยื่นไมค์ให้คนดูร้องแทนค่ะ คือเราก็ไปอ่านข้อมูลมานะ เท่าที่ชาวบ้านอีแก้วอีคำหาความรู้มาได้นะคะ ใครที่ทำงานในวงการดีเจเครื่องเสียงก็สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังแชร์ความรู้ได้นะคะ นั่นก็คือพออยู่บนเวทีเนี่ยเสียงมันดังเสียงมันก้อง เวลาร้องเพลงจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เพราะว่าไหนจะเสียงกีตาร์เสียงกลองอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้น in-ear ก็จะช่วยให้ได้ยินเสียงร้องของตนเอง แล้วก็คิดในใจว่าเอ้าก็ร้องเพลงเหมือนร้องคาราโอเกะไม่ได้หรอลำโพงก็มีไงทุกคนก็ได้ยินเสียงเพลง คุณก็น่าจะได้ยินเสียงเพลง ก็ร้องไปเลยทำไมจะต้องพึ่งหูฟัง เหตุเป็นเพราะว่าอันนี้เท่าที่เราเข้าใจนะ เวลามีคอนเสิร์ตอะค่ะลำโพงอะมัน8ทิศ8ทางทำให้เสียงน่ะมันเอ็กโค
ดูปากค่ะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ใครดราม่าเก่ง
ใครดราม่าเก่ง
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ไปซื้อที่อื่น
ไปซื้อที่อื่นค่ะ
ดังนั้นถ้าไม่มีหูฟังก็ร้องเพลงลำบากเลยค่ะ สิ่งที่แม่มาลัยทำนั่นก็คือการหอน <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะภาษานักร้องอะแต่ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าหอนคือโอ้ อา อา
อย่างเงี้ยคือไม่ได้ร้องเป็นเนื้อร้อง จากนั้นนางก็เริ่มแบบกูไม่ไหวแล้ว แล้วกูจะต้องฮ่าฮ่าเฮ้อเฮ้ออย่างนี้ 3-4 นาทีหรอ
ก็เริ่มไม่สบอารมณ์ละ ไม่ออกท่าทางลวดลายแล้วนะ ไม่เต้นแล้วนะ เดินไปบ่นไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หูฟังไม่ติดจ้า เอาถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ร้องเพลงกันเองก็แล้วกัน ยื่นไมค์ให้คนดู ไม่เรียกว่าร้องเพลง เรียกว่าพูดเพลง ส่วนแดนเซอร์ The Show Must Go On ไม่สนใจ คุณแม่จะร้องหรือไม่ร้องก็เรื่องของมึง ผมก็เต้นยับตามดนตรี
แต่มีแดนเซอร์คนหนึ่งเขาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เห็นแม่หมีเริ่มแบบเดินไปเดินมาเดินแล้วก็บ่นบ่นบ่นก็เลยเข้ามาช้อนนางมาอุ้ม feel แบบเต้นรำแม่หมีก็พูดว่าท่านี้มันไม่มีที่เราซ้อมไว้นะ เขาอุตส่าห์มาช่วยแบบให้โชว์มันดูพริ้วอะ
แดนเซอร์ชายแบบยิ้มไว้อีแม่ย่ายแล้วอดเอาอีแม่ขยับตัวแน่ เพลงที่1จบเพลงที่2ต่อวันนี้มาโชว์2เพลงจ้ะเพลงที่2เนี่ยเป็นการ lip sync การ lip sync ก็คือทำปากตามเนื้อเพลงเราคิดว่าจริงๆแล้วอะแม่มารายไม่ได้กะจะมา lip sync แต่ทางหลังเวทีก็คงคิดว่าไม่สามารถแบบไปดึงออกจากหูแม่แล้วมาซ่อมประกอบณตอนนี้ได้ก็เลยให้แม่ lip sync ไปละกันง่ายๆจบๆมารายแครี่ก็ lip sync เพลง We Belong Together lip sync ได้1ท่อนแล้วก็เอาไมค์ลงเนี่ย คงคิดในใจแบบไม่นี่ไม่ใช่กู กูคือแม่มารายพ่นไฟไมค์แตกกูต้องร้องเก็บทุกเม็ดทุกคำจะให้กูมา lip sync พงาบพงาบอย่างนี้หรอแม่รับไม่ได้ <laughs> ไม่อยากเดินแล้วแดนเซอร์ก็แม่ไม่อยากเดินแม่ก็ไม่ต้องเดินครับผมอุ้มอุ้มลงบันได ตัวเจ๊แกก็ไม่ได้เบาๆนะฉันว่านะนับถือแดนเซอร์นะแต่คนนี้อุ้มจากตรงนี้ก็อุ้มไปอีกที่หนึ่ง <laughs> สีหน้าแม่มารายคือไม่ไหวแล้วใส่เสลี่ยงไปกูจะตบอีสำเภางามไม่ไหวแล้วจ้ะเดินกลับออกไปหลังเวทีเลยเอาสิจากนั้นก็ไม่รู้คิดยังไงก็คงคิดว่าแบบเฮ้ยนี่มันแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนเขาจะมาเคาน์ดาวน์มามีความสุขกันแล้วเราจะทิ้งเวทีอย่างนี้ได้หรอค่าตัวก็ต้องหลายล้านก็เลยกลับมาใหม่ไม่ได้กลับมาร้องเพลงไม่ได้กลับมา lip sync กลับมาบ่นต่อไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้คือเข้าใจนะคือตอนนั้นอ่ะมันมีงานงานหนึ่งที่นางอ่ะร้องเพลงแล้วเวลาที่นางร้องเพลงอ่ะก็จะมีคอรัสคอรัสก็คือวง backup วงร้องประสานเสียงนางร้องร้องอยู่แล้วนางก็แต่งเนื้อเพลงขึ้นมาใหม่สดๆบนเวทีเลยว่า แปลความหมายได้ว่าเธออย่าร้องเพลงในท่อนของฉันจ้ะอย่างนี้เลยกลางเวทีคือแม่จะงับทุกคำให้คุ้มค่าแรงอันนี้ยังเบานะแต่ก่อนแบบสมัยปี 19.19 เท่าไหร่ไม่รู้อะพูดโพล่งใส่ไมค์เลยแบบ
The past. Somebody's doing the wrong note.
มีนักร้องคอรัสคนหนึ่งร้องผิดคีย์ หันกลับมาร้องต่อ อย่างนี้เลยคือถ้าอย่างเปรียบเทียบกับบียองเซ่ซีนก้องโลกก็คือร้องเพลงหน้าพัดลมแล้วแบบผม ปลิวอย่างนี้ปลิวไปปลิวมาปรากฏว่าผมม้วนพันเข้าไปติดพัดลมแต่บียองเซ่ก็ยังคงร้องเพลงเหมือนเดิมแล้ว Security Guard ก็มาช่วยงัดผมแม่ออกจากพัดลมแต่ถ้าคนอยู่ไกลๆบัตร200 บาทอ่ะก็จะไม่รู้เลยได้ยินแต่เสียงคิดว่าเอ้ยแบบข้างล่างเขาคงสนุกกันแบบพอแม่ร้องเสียงปกติไม่มีบ่นอ้อบ่นแอะถ้าเป็นแม่มารายก็คงจะทุบพัดลมแล้วก็ด่าออกไมค์เลยอ่ะอีพัดลมใบพัดเกรดกะละมังสารแหนมาพันหัวกูกว่ากูจะยืดผมได้ตรงขนาดนี้ต้องหมดน้ำยาไปแล้วกี่กอง <laughs> แม่มารายก็อยู่บนเวทีจนจบเพลงและตอนจบเพลงก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะสามารถทำให้มันดีได้กว่านี้ได้ยังไง
You just don't get any better.
เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่าต้องใช้เงินอะซื้อของขวัญเอ่ยกินเลี้ยงเอ่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีช่องผักบุ้งที่ช่วยกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มรูปหัวใจข้างล่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนกันค่ะ ท่านแรกขอขอบคุณคุณเคลลี่จากออสเตรเลีย ขอขอบคุณคุณเท็ดดี้แอมยอสขอขอบคุณคุณพาวิภาวิน ขอขอบคุณคุณใบหวาน และคนสุดท้ายคนนี้บอกว่าพี่ผักบุ้งครับไม่ต้องไหว้ผมนะครับผมเด็กกว่าพี่ โอเคครับพี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้อง Your Good Boy TJ ค่ะ สนับสนุนพี่ผักบุ้งมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.